ครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอำพล Channel ที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่นี่ทิพย์สถานปู่เทพครับ บ้านธรรมะเมตตาธรรม บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สิบห้า บ้านกะทิ ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบอร์โทรปู่เทพ ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ใครอยากสิเบิ่งดวง เช็คดวง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายวิญญาณร้ายนะครับ สะเดาะเคราะห์ต่อดวง เสริมดวงเสริมบารมี เปิดดวงเศรษฐี หรือสิมาสักน้ำมันคงกระพันเมตตามหานิยม ต้นตำรับ สายสมเด็จรุ่นนะครับก็แวะมาที่ทิพย์สถานปู่เทพ หรือว่าพี่น้องที่อยากสิมาขอพรกับองค์ท้าววิรูปักษ์นะครับ ทิพย์สถานปู่เทพเมืองบังบด เมืองนาคา เมืองลับแลนะครับ ที่ตรงนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนทุกท่านทั้งประเทศครับสำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับสำหรับมือนั้นเป็นมือวันเข้าพรรษานะครับ มือบวงสรวงพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็คือสิถือเลขจากแม่ครูรัตดาเนาะอำพลนะครับ คงจะถูกเลขกับแม่ครูรัตดานะครับ คือแปดสองหกนะครับถ้าแม่ตาซื้อสองหกพี่น้องก็คงสิถือกันทั้งประเทศ วันนั้นคนดูสิ้นสุดประมาณ สี่หมื่น กว่าคน ครับ สี่หมื่น กว่าคน ผมก็จะนัดรวมพี่น้องทั้งประเทศนะครับ มารวมบวงสรวงใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือวันที่นะครับ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้าหรือก่อน ฉะนั้นก็ต้องให้อำพล Channel ไปติดตามแม่ครูรัตดาก่อนนะครับ พี่น้องก็จงร่วมกันนะครับ ถวายปัจจัยไทยทานนะครับ ปู่เทพบ่ได้เรียกร้องดอก แต่ว่าเฮาสิเอามาซื้อค่าผลไม้นะครับ น้ำชากาแฟนะครับ เลี้ยงองค์ท้าววิรูปักษ์นะครับ ค่ารถเดินทางของแม่ครูรัตดานะครับ ที่จะเดินทางมาหาปู่เทพที่ทิพสถานปู่เทพนะครับ สำหรับการเดินทางไปมาแม่ครูก็ลำบาก ตอนนี้แม่ครูไม่สบายนะครับ ไปรักษาตัวที่ขอนแก่น น่าจะมาวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ยังไงก็ให้อำพล Channel ไปติดตามอัปเดตอาการป่วยของแม่ครูว่าเป็นอะไร พี่น้องก็คงจะได้รู้จักกันทั้งประเทศนะครับ เพราะว่าตั้งแต่มาลำบวงสรวงตรงนี้ แม่ครูก็ไม่สบายก็ไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ ไปหาหมอยาที่ขอนแก่นเผื่อรักษาตัวโตนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวให้มันดีขึ้น หลังจากเลขออกสองหกไปแล้วอำพลก็ยังบ่ทันได้ไปติดตามแม่ครูรัตดาหงสมศรีนะครับ เพราะว่าแม่ครูบ่อยู่ไปรักษาตัว ฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ในช่องอำพล Channel ครับ ไปถึง เอฟ ซี แม่ครูเด้อ ผู้ที่เชื่อและศรัทธาตัวแม่ครูอยู่ ร่วมกันมาลำบวงสรวงที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เป็นงวดที่ที่สามนะครับ เป็นงวดที่สาม ฉะนั้นพี่น้องทั้งประเทศที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ บูชานะครับ ร่วมที่สิถวายผลไม้แก่สถานที่เมืองลับแลตรงนี้ หรือเมืองบางบทเมืองนาคาตรงนี้ แก่พญานาคทุกๆตระกูลนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ที่ทิพสถานปู่เทพที่ปู่เทพนะครับ ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นใครที่มีความเชื่อในด้านลึกลับสายมูเตลูอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ เราจงเชื่อและศรัทธานะครับ ในที่นี้ขออะไรบนอะไรไหว้อะไรสมใจดังคิดนะครับ พี่น้องที่กำลังถูกกำลังยากนะครับ แม่ครูรัตดาหรือปู่เทพบอกอยู่ว่าอยู่ที่สภาวะบุญของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่จะซื้อนะครับหวยในตัวนั้น ถ้าท่านชอบตัวไหนท่านก็เลือกเอา ไม่ได้ระบุว่าวงกลมตัวนั้นตัวนี้ ฉะนั้นพี่น้องสองงวดแล้ว บางคนเขาก็มีโชค งวดก่อนได้ สองหนึ่งเก้าไอ้น้องพ้นเนาะ สองหนึ่งเก้า มันก็ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเต็มเต็มนะครับ ไม่ได้ระบุด้วยว่าจะออกตัวไหนแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้แปดสองหกมันก็ออกสองหกเต็มเต็มฉะนั้นเลขสามตัวพี่น้องจำให้ดีเลยตั้งแต่อำพล channel ทำคลิปแม่ครูรดาขึ้นมา จะออกท้ายอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะอำพล จะออกท้ายอย่างนี้ทุกครั้งแล้วก็ตรงๆทุกครั้งด้วย นะครับคนไหนที่เป็นลูกหลานสายนาคานาคี นะครับนาโค นะครับเขาจะจับตาเลขสามตัวเขาก็ตัดปึ้งเอาเลยส่วนมากสองตัวไม่เท่าไหร่สามตัวตัดท้ายเนี่ยตัดท้ายตัดหัวเนี่ย เข้าพี่น้องเข้าเลย เข้าทุกครั้งก็ดีใจสำหรับผู้ที่เขาถูก สำหรับหวยแนวทางปู่เทพบ่เข้าพี่น้อง ฉะนั้นงวดนี้ นะครับปู่เทพฝากกล่าวไปถึง เอฟ ซี ของเมคู่ เอฟ ซี ถึงปู่เทพ นะครับ เอฟ ซี ของอำพล channel ร่วมกัน นะครับถวายปัจจัยไทยทาน นะครับหรือจะผ่านปู่เทพได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สำหรับพี่น้องที่ต้องการรวมบุญรวมบารมี เลี้ยงปู่นาคีนาคานาโคตรงนี้ที่เมืองมุบตรงนี้ก็ โทรเป็นเจ้าภาพได้เลยนะครับร่วมกัน สำหรับ เลขงวดที่สามน้อมพ้น สำหรับเลขปู่เทพมีตัวเดียวพี่น้อง พี่น้องไปจับไว้เลยนะครับคือ สอง แปด ศูนย์ เท่านั้น ครับพี่น้อง เลขตัวนี้มันมาแต่ไสพี่น้องอยากหูบ่ เลขตัวนี้มันขึ้นกับรูปภาพของครูบาอาจารย์ผมเมื่อวานผมไหว้พระสวดมนต์เย็น เลขมันขึ้นเรียงแถวกันเลยสองแปดศูนย์ นะครับ ก็ยังอยู่อยู่ครับ นะครับอยู่ในรูปภาพนะครับผม ไม่เคยร้อยวันพันปีไม่เคยมองรูปภาพ สงสัยครูบาอาจารย์ผมจะให้เลขตัวนี้ ผมก็เลยเอาเลขตัวนี้มาฝากตอน เอฟ ซี ทั้งประเทศ นะครับถ้าแม่นมากนะ ถ้าแม่นมากกระจัดมมากกระผ่าน นะครับถ้าตัดก็เป็นแปดสองแม่นบ่ ถ้าตัดก็เป็นแปดศูนย์ นะครับแค่นั้นแต่บ่ตัด พี่น้องพากันไปตัดเอาเองแต่บ่ต้องตัดดอกฟาดเอาสามตัวนี่ล่ะผิดคือผิดถือคือถือเด้อพี่น้องเด้อ นะครับปู่เทพสิบ่มีเลขหยังหลาย นะครับเราก็รอวันที่แม่ครูระดามาปล่อยตัวเลข น้องพล นะครับว่าจะได้ตัวไหนกัน ฉะนั้น ฉะนั้น มื้อนี้ นะครับ สำหรับมื้อนี้ พี่น้องที่เขามาใหม่น้อมพ้น
ครับ
ก็อาจสิบ่ฮู้ว่าหม้องนี้เฮ็ดหยังแหน่ นะครับหม้องนี้นะครับรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับพี่น้อง พี่น้องที่กระดูกทับเส้น นะครับปวด ว่ามันบ่เซาว่าซั่นเถาะนะครับมาหาปู่เบิงปู่ก็สิเหยียบไฟแดงๆ นะครับรักษาเบิงว่า อาการของท่านจะดีขึ้นไหม นะครับดวงตก นะครับดวงไม่ดีขายที่ไม่ได้ นะครับผัวไปมีเมียน้อย นะครับเมียหนีไปนำผู้บ่าว หรือว่าอยากสิเช็คดวง นะครับอยากจะค้าขาย ครับอยากสิมาซักน้ำมันกับปู่เทพ เพื่อพลิกดวงชะตาเจ้าของให้ดียิ่งขึ้นไปกะ ติดต่อที่อำพล Channel หรือปู่เทพไปด้วยตรงครับ สำหรับงวดวันที่วันที่เท่าไหร่อำพลที่หนึ่งบ่
หนึ่งสิงหาหกแปดครับ
หนึ่งสิงหาหกแปดนะครับพี่น้องซื้อหยังก็ได้ให้ได้เลข สอง แปดศูนย์ ลำลำรวยๆทั้งประเทศครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ครับสาธุครับ